โอเคนะครับผมตอนนี้นะเราอยู่กันที่บ้านพักพูลวิลล่าหัวหินนะครับโอ้โหเป็นแบบว่าสายแบบเที่ยวบ้านพักพูลวิลล่านะวันนี้มากันเยอะมากนะครับ4 วัน 3 คืนเลยนะครับแต่ทริปนี้นะฮะเราอาจจะไม่ได้รีวิวบ้านพักพูลวิลล่าเป็นหลักนะครับเพราะว่าเราจะมารีวิวเจ้าตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับรุ่นไหนครับมิ้นครับ
Segway Ninebot รุ่น F40 นะคะ scooter ไฟฟ้าตัว top จาก F Series ค่ะ
ช่วงนี้เทรนด์รถไฟฟ้ากำลังมาเลยนะครับ คนเริ่มใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้ากันเยอะขึ้นด้วย และสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นนี้เป็นตัว top ของ F Series ชื่อว่า Segway Ninebot F40 ครับ ชาร์จครั้งเดียววิ่งได้ไกลถึง 40 กิโลเมตรเลยนะครับ กำลังมอเตอร์สูงสุด 700 วัตต์นะครับทำให้วิ่งได้ความเร็วถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เขาใช้ยางเสริมโครงสร้างที่หนาขึ้นเป็นพิเศษนะครับ เป็นยางลมแบบมียางในขนาด 10 นิ้ว เคลือบด้วยโพลิเมอร์ชั้นใน ภาษาบ้านๆก็คือโอ้โหทนมือทนตีนสุดๆครับ คือเป็นแบรนด์ที่ขายทั่วโลกนะครับ จะพื้นเรียบขรุขระหรือพื้นโหดๆอย่างฟุตบาทเมืองไทยนี่สกูตเตอร์เขาก็เอาอยู่ครับ เนินชันๆของเขาเนี่ยก็ได้ชันได้ประมาณ 20 องศาเลยนะครับ เบรกข้างหน้าเนี่ยเป็น electric brake นะครับ เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ ด้านหลังเป็นดิสเบรก เบรกทีเดียวนี่คือเหนียวหนึบเลยครับ แล้วหน้าจอมี LED dashboard นะครับ บอกความเร็ว โหมดความเร็ว ปริมาณแบตเตอรี่ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ โทนสีดำส้มดูเท่แล้วก็ทันสมัยมากครับ หลังจากที่เราไปถ่ายสกูตเตอร์กันเมื่อกี้นะ กลับมาที่รถนะครับแป๊บเดียวเท่านั้น โอ้โหนะครับ นกขี้นะครับโอ้โหขี้ขนาดนี้เหมือนพร้อมใจกันไปกินยาถ่ายมานะเต็มรถเลยนะครับโอ้กูเดี๋ยวสมศักดิ์ต้องใช้เวลาเช็ดรถก่อนนิดนึงนะครับตอนนี้เหมือนฝนตกลงมานิดนึงนะเราก็เอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวขึ้นรถนิดนึงฝนตกนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันยังพอได้นะก็ไม่เป็นไรไงเพราะว่ามันกันน้ำได้ถึง IPX5 นะคือเป็นระดับของการกันน้ำจะกันน้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวพวกวัสดุ material ของเขาเนี่ยใช้แบบว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับเป็นแบบเราจับเลยรู้สึกว่าแบบแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแล้วพวกจุดเล็กๆน้อยๆนะเขาใส่ใจนะพวกขาตั้งอะไรเงี้ยพวกไฟหลังอะไรเงี้ยที่แบบเวลาเบรกมันจะพิบๆๆๆเงี้ยแล้วก็มีไฟหน้าด้วยที่แบบส่องสว่างและส่องไกลด้วยนะครับประมาณ 13 เมตร 14 เมตรเห็นได้ชัดเลยนะครับเวลาพับเก็บเนี่ยก็ง่ายนะจะมีตัวแบบล็อกด้วยแบบพอพับมาปุ๊บแล้วเราก็จะใช้ตรงกระดิ่งอะล็อกปึ้งแล้วก็จะเป็นแท่งเดียวเลยแล้วก็ยกขึ้นรถเงี้ยมันแบบสะดวกสบายดีเขาแบบเหมือนกับคิดมาให้แล้วว่าจะต้องแบบยกของอะไรง่ายๆถือว่าอันนี้ทำการบ้านมาได้ดีมากอีกอันนึงคือแอปพลิเคชันของเขานะครับก็คือจะเหมือนกับเป็นบันทึกด้วยนะว่าเราเคยแบบไปที่ไหนมาบ้างวิ่งกี่กิโลเมตรตอนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วนะครับมีประวัติที่เคยแบบไปแบบวิ่งไปที่ไหนมาบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะครับแล้วก็เราควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ก็จะใช้บลูทูธนะครับในการเชื่อมต่อกับมือถือเรานะครับแล้วก็โหลดแอปเนี้ยก็จะบอกข้อมูลอะไรเงี้ยประวัติต่างๆเวลาเรามาที่เที่ยวแบบนี้นะบางทีเราก็ใช้สกูตเตอร์ขับไปเซเว่นหรือไปในหมู่บ้านหรือไปในส่วนกลางอะไรเงี้ยเราก็จะล็อกไว้ตามจุดต่างๆนอกจากล็อกตัวสกูตเตอร์แล้วเราก็ล็อกตัวแอปพลิเคชันด้วยกดล็อกไว้อย่างเงี้ยเราสามารถล็อกสกูตเตอร์จากมือถือได้ด้วยนะครับเวลาที่ล็อกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเข็นไม่ค่อยไปครับล้อแบบฝืดมากแล้วก็เสียงร้องตื๊ดๆตลอดเลยแล้วก็จะมีข้อความเด้งไปที่มือถือของเราด้วยนะครับโอ้โหแบบล้ำสมัยมากในแอปเนี่ยเราจะสามารถพูดคุยการใช้งานโชว์รูปสวยๆกันกับคนที่ใช้ Ninebot ได้ทั่วโลกเลยนะครับอันนี้คือเจ๋งสุดๆเลยฮะ เขามีระบบ Cruise Control ด้วยนะครับ คือกดคันเร่งค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีจะล็อกความเร็วไว้ให้ เหมาะกับการเดินทางระยะไกลๆ ไม่ต้องเมื่อยมือนะครับ ถ้ากดคันเร่งหรือเบรกอีกครั้งเนี่ยมันก็จะหยุดระบบ Cruise Control ครับ พื้นเหยียบเนี่ยเป็นยางนะครับ พื้นที่กว้างยืนสบายเท้า แล้วก็ทรงตัวง่ายครับ มิ้นเนี่ยแค่ขึ้นครั้งแรกก็ขับได้แล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปดู MV ภาพสวยๆนะครับกับการขับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับที่หัวหินนะครับ วันนี้เรามาหัวหินกันไปดูกันเลยครับ
I just don't like, I just don't like. I just don't like to be serious. We have special secret. I like you, you like me, and this is what we've got. Oh, I got you. Oh, you got me. Oh, how could you live so long without me? Oh, you got me. Oh, I got you. Oh, how could I live so long without you?
โอเคตอนนี้ก็กลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปชาร์จเรียบร้อยแล้วถ้าแบตมันหมดเนี่ยชาร์จไปประมาณสัก 6 ชั่วโมงครึ่งอ่ะก็ประมาณคืนนึงอ่ะก็ตื่นขึ้นมาก็เต็มพอดีนะครับ เอาไปวิ่งต่อได้ ตัวมอเตอร์เนี่ย350 วัตต์นะครับ แล้วก็ประกันถึง 2 ปีเลยนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะเขาประกันให้ 1 ปีนะครับ มีระบบ BMS ในสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะจะป้องกันความร้อนด้วยเวลาที่แบบชาร์จไฟมากเกินไปมันก็จะตัดทิ้งอย่างเงี้ยเป็นระบบแบบ safety ของเขานะครับ แล้วก็ได้มาตรฐาน UL 2271 นะครับ เป็นมาตรฐานรับรองของแบตเตอรี่นะเวลาที่เอาเข้าไปขายในอเมริกาอะไรเงี้ยถือว่ามาตรฐานสูงมากครับ ใครสนใจสกูตเตอร์รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางรายละเอียดนะครับไว้ตรงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเผื่อไปติดต่อกันนะครับ เที่ยวสุดตัวไม่ได้มีแค่เที่ยวอย่างเดียวนะครับ ก็มีแบบอุปกรณ์ IT Gadget ด้วยนะ เป็นสิ่งที่แบบผมชอบอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ไป